สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ จะนำเสนอเกี่ยวกับการเปลี่ยนรูปสีให้เป็นรูปขาวดำผ่านโปรแกรม Picasa นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ไปที่เมนูไฟล์ ไปที่ Add File to Picasa หลังจากนั้นไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บรูป จะได้รูปที่เรานำมาเปลี่ยนนะครับ เมื่อเราเลือกรูปได้แล้ว เช่นตัวอย่างนี้จะใช้รูป test2.jpg นะครับ เป็นรูปสี ให้เราดับเบิลคลิกเลยครับ หรือคลิกหนึ่งทีจะกดชื่อที่ บริเวณ file name นี้นะครับ กด Open อีกหนึ่งที จะเห็นว่ารูปเป็นรูปสีได้เข้ามาในอัลบั้มเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเช็คว่าใช่รูปนี้จริงหรือไม่ให้ดูที่บริเวณด้านล่างนี้เลยครับ จะเห็นว่าเขียนชื่อว่า test2.jpg มีความละเอียดของภาพ 1920 คูณ 1280 พิกเซล มีขนาดของภาพ 1.2 เมกะไบต์ หรือไปชี้ที่รูปนะครับ กดขวา กด Property จะปรากฏ Property ด้านขวามือนะครับ จะโชว์ว่าเป็นชื่อ test2.jpg มีขนาด 1.2 เมกะไบต์ ความละเอียด 1920 คูณ 1280 พิกเซลนะครับ เรามาเริ่มกระบวนการเปลี่ยนภาพสีเป็นภาพขาวดำเลยนะครับ ง่ายๆครับ ให้ไปชี้ที่ภาพ กดดับเบิลคลิกครับ ก็จะได้ภาพสีขนาดใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ฟังก์ชันที่ 3 ครับ ตอนแรกอาจจะไม่ได้อยู่ที่ฟังก์ชันที่ 3 นี้นะครับ อาจจะอยู่ที่อันใดอันหนึ่งนะครับ ให้มาเลือกอันที่ 3 ครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชัน Fun and Useful Image Processing นะครับ ในฟังก์ชันนี้ก็จะมีส่วนการที่จะแปลงภาพสีให้เป็นขาวดำได้อยู่ 3 ส่วนนะครับ 1 คือ Black and White B and W เนี่ยครับ 2 คือ Filtered Black and White นะครับ Filtered B and W 3 คือ Focal Black and White นะครับ วันนี้จะนำเสนอผ่าน Filtered Black and White นะครับ โดยการคลิกเข้าไปหนึ่งทีครับ รูปเราก็จะเปลี่ยนจากรูปสีเป็นรูปขาวดำนะครับ แล้วก็ Property จะไม่ปรากฏข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ จนกว่าเราจะกด Apply เพื่อยืนยันอีกทีนะครับ อยู่ซ้ายมือนี้ เมื่อเรากดปั๊บก็จะปรากฏข้อมูลที่ในส่วนของ Property ขึ้นมาแล้วครับ ต่อไปเราก็จะเป็นกระบวนการเซฟไฟล์ไว้ใช้งานนะครับ โดยการไปที่ไฟล์ ไปที่ Save As นะครับ เปลี่ยนชื่อจาก test2.jpg เป็น test12 นะครับ หรือชื่อใดก็ได้นะครับ ที่มันไล่กันมาหรือว่าเราจำได้นะครับ เป็น test12.jpg นี้ตามตัวอย่างเราจะใช้ชื่ออันนี้นะครับ แล้วกด save เมื่อ save เรียบร้อย ภาพก็จะถูกเก็บเรียบร้อยครับ เบื้องต้นเราจะ test ว่าเป็นรูปสี แล้วกลายเป็นรูปขาวดำจริงหรือไม่นะครับ ให้เปลี่ยนรูป test 2ที่เห็นตรงนี้ครับ อันนี้คือ test 2เป็นขาวดำอยู่นะครับ ให้คลิกขวาครับ แล้วก็กด undo all edit นะครับ เพื่อจะกลับกลายเป็นภาพสีเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น remove edit นะครับ remove edit นะครับกลายเป็นภาพสีนะ ทีนี้เราก็จะกลับไปที่อัลบั้มนะครับโดยการกดขวามือตรงนี้ครับ มันก็จะโชว์เต็มเลยนะครับ อันที่เราทำโดยมากอยู่อันหลังสุด อันหลังสุดเราเรียงจากซ้ายไปขวา บนลงล่างนะครับ เป็นเรียงไปตามอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันหลังสุดก็ต้องเป็นอันนี้ ลองคลิกดูครับพอคลิกเสร็จจะเป็นไฮไลท์กรอบสีฟ้าคลุมอยู่ และปรากฏชื่อเป็น test12.jpg แสดงว่าใช่จริงๆ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปดูครับ เห็นว่าภาพถูกเปลี่ยนเป็นภาพขาวดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จกระบวนการเปลี่ยนภาพสีเป็นภาพขาวดำนะครับจะเห็นว่าง่ายมากเลยนะครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังมองหาวิธีนี้อยู่นะครับ โอกาสหน้าเรามีคลิปที่จะนำเสนออีกมากมายนะครับโปรดติดตามได้ในโอกาสหน้านะครับสำหรับโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ